สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องของคุณชายกกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของการใช้ความผิดพลาด การใช้บทเรียนจากความผิดพลาดของตัวเองกันนะครับ ผมก็เป็นยังไงเราลองมาฟังกันดูนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ทุกคนย่อมมีความผิดพลาดของตัวเองกันมาก่อนนะครับ ทุกคนผมไม่เชื่อหรอกครับว่าไม่มีใครที่ไม่เคยมีความผิดพลาดนะครับ ทุกคนย่อมมีความผิดพลาด แต่เพียงแต่ว่าจะนำเอาความผิดพลาดของตัวเองนั่นนะมาปรับปรุงแก้ไขยังไงนะครับ ผมให้มันดีขึ้นหรือว่าให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับ ผม ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเป็นตัวของผมเองแล้วกันนะครับ เรื่องของความผิดพลาดนะครับ ผมก็สมัยก่อนนะครับ แต่ก่อนนะที่ผมก่อนที่จะเข้ามาเทรดเนี่ย ผมก็จะหาความรู้จากหนังสือบ้างจากอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็จากกูรูหลาย ๆ ท่านนะครับ ผมก็มาผสมผสานกัน แล้วก็มาแบบว่ามาวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่เขาพูด หรือสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นจริงอย่างนั้นไหมนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปฟังกันดู แล้วก็ลองไปคิดกันดูนะครับ ทบทวนกันดูนะครับ ว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้ยินมาหรือว่าเพื่อนๆเห็นมาเนี่ยมันเป็นตามสิ่งที่เขาได้บอกหรือเปล่านะครับ ผมก็เรื่องของบทเรียนจากความผิดพลาดนะครับ ยกตัวอย่างตัวของผมเองก็ ความผิดพลาดในการเทรดที่ใหญ่ที่สุดจริงๆของผมก็คือเรื่องของการล้างพอร์ตนะครับเนี่ยครับเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมนะครับ ในตอนนั้นนะครับผมที่เราอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีความรู้ แล้วก็ไม่ค่อยมีเทคนิคหรือไม่ค่อยมีกลยุทธ์ที่จะสามารถเอามาชนะตลาด Forex ได้นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะเป็นนะครับ หลายคนก็คงจะเคยล้างพอร์ตกันมาแล้ว ตรงเนี้ยว่ามันเป็นพูดง่ายๆ คือถ้าใครไม่เคยล้างพอร์ตไม่มีวันประสบความสำเร็จ อันนี้เอางี้ดีกว่าผมก็พูดประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ค่อยถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับ ผมจริงๆอ่ะถ้าคนที่ไม่เคยล้มเหลวมาก่อนเนี่ยไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจหรือว่าเรื่องของการลงทุนหรือว่าเรื่องของการเขาเรียกว่าไงอ่ะการเรียนรู้ครับหรือว่าแบบการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าไม่เคยเจอปัญหาหรือว่าไม่เคยเจอความผิดพลาดมาก่อนเลยเนี่ย ไม่มีใครที่จะเติบโตขึ้นไปได้หรอกครับ จริงๆนะครับผมไม่มีใครที่จะเติบโตขึ้นไปได้โดยที่ไม่รู้เลย โดยที่แบบว่าไม่เคยเจอปัญหา ไม่เคยเจอ ความผิดพลาด ไม่เคยเจอความพลาดพลั้งอะไรต่างๆ ที่ มันสามารถที่จะบั่นทอนจิตใจของคนคนนั้นได้หรือว่า มันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงทำให้ไม่มีความมั่นใจหรือว่าไม่มีความเชื่อมั่นในตัวของตัวเองประมาณนี้นะครับผมตรงเนี้ย ก็ <coughs> ลองไปคิดกันดูนะครับว่าใคร เรียกว่าไงนะ ว่า คุณเคยผิดพลาดมาก่อนไหมแล้ว สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไข จากความผิดพลาดของตัวเองในเรื่องนั้นๆได้หรือไม่นะครับตรงนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ถ้า ที่ผมยกตัวอย่างเรื่องของการล้างพอร์ตเนี่ยถ้าเรา เขาเรียกว่าไงถ้าเราไม่เคยเจอการล้างพอร์ต มันก็จะไม่รู้อะครับผมว่าความรู้สึกตอนนั้นน่ะ มันเป็นยังไง แล้วถ้าเรารู้สึกว่าการล้างพอร์ตเนี่ย มันทำให้เรารู้สึก แบบนั้นแบบนี้นะครับผมอย่างเช่นว่าการล้างพอร์ตเนี่ย ตอนแรกๆที่เราเทรดเนี่ยเราก็ได้กำไรอยู่เรื่อยๆเนาะ พอได้กำไรเรื่อยๆปุ๊บเราก็มีอาการเหลิงขึ้นมาอย่างเงี้ยพอเหลิงปุ๊บก็อาจจะแบบว่าออกหลอตไปโดยที่ เกินขีดเกินความสามารถของ ทุนของเราเองอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่มีการจัดการที่ชัดเจนหรือว่า ไม่มีการจัดการที่แบบว่ามันแบบ ที่ว่าตายตัวหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผมก็คือว่า อย่างเช่นถ้าเราโดนลากเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราออกพอร์ตออกหลอตเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราโดนลากเยอะๆอย่างเงี้ย บางทีจิตใจเราก็อาจจะหวั่นไหวได้นะครับ อาจจะหวั่นไหวหรือว่าอาจจะกลัวได้นะว่าเฮ้ย ราคามันลากเรามาเยอะมากเลยเราอาจจะล้างพอร์ตก็ได้นะอะไรประมาณอย่างเงี้ย ซึ่งพอเราคิดไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่ทำไม่หาวิธีแก้ไขหรือว่า ไม่หาวิธีป้องกันแบบเนี้ย จนสุดท้ายในที่สุดมันก็ล้างพอร์ตให้เราแบบเนี้ย เราก็ แรกๆมันอาจจะแบบ อาจจะเสียใจแล้วก็อาจจะแบบว่า ทำอะไรไม่ถูกอะไรแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเรา มีความเขาเรียกว่าไงนะ มีความรู้สึกมีความนึกคิด สักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยว่าเอ้ย ตรงเนี้ย มันคือการล้างพอร์ต มันคือการทำให้เราหมดทุนของเราแบบนี้ เราจะทำยังไงให้ ให้เราไม่เกิดการล้างพอร์ตอีกเป็นครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับ นั่นก็คือว่าเราก็ควรเอาบทเรียนตรงนี้ ที่ว่าสมมุติ จาก ที่เราไม่เคยล้างพอร์ตเนี่ย สาเหตุหลักๆเลยที่พูดไปเมื่อกี้คือเรื่องของการออกหลอตเยอะเกินไปหรือว่าการ over lot หรือว่าการใส่หลอตที่มันแบบเกินทุนของเราเนี่ย ตรงเนี้ย มันทำให้เราล้างพอร์ตเราก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วแหละว่า ทุนของเราเท่านี้เราสามารถที่จะออกหลอตได้เท่านี้นะห้ามออกมากกว่านั้นเพราะมันจะทำให้เราล้างพอร์ตอีกเป็นครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุด ตรงเนี้ยเราก็เอาตรงเนี้ย ตัวที่ ทำให้เราล้างพอร์ตเนี่ย ปรับเปลี่ยนมันซะ ปรับปรุงมันซะเพื่อที่จะไม่ให้เราเกิดการล้างพอร์ตอีกแล้วอะครับผมตรงเนี้ยสำคัญมากเลยนะครับ มันก็ทำให้เราอยู่ในตลาดได้อย่างแบบ ปลอดภัยแล้วก็แบบยั่งยืนนะครับผมตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ในการเทรดเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ให้เรารักษาทุนของเราไว้ให้ดีที่สุดนะครับ รักษาทุนของเราไว้แล้วก็เราก็ใช้กลยุทธ์ที่เรามีเนี่ย ในการทำกำไร ให้มันเข้าพอร์ตของเรามาเรื่อยๆครับผมตรงเนี้ย มันก็สำคัญ นะครับสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ อาจจะ มีเขาเรียกว่าไงเนี่ยมีปัญหาหรือว่ามีความผิดพลาด ที่อาจจะหาทางออกไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับผมว่าเพื่อนๆเจออย่างนั้นมาเจอแบบนี้มาแล้ว เราควรจะทำยังไงดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับผมก็ ถ้าอันไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับผมก็ ยังไงก็ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ลองไปดูนะครับว่าที่ผ่านมานะเพื่อนๆเจอปัญหาแล้วก็ เจอความผิดพลาดอะไรบ้างนะครับ เราก็ลองมาปรับปรุงมาปรับเปลี่ยนกันดูนะครับผม มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ได้นะครับผมก็ เพื่อช่วยเหลือกันไปนะครับผมช่วยเหลือกันไปแล้วก็พัฒนา การเทรดของตัวเองนะครับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะครับลองปรับใช้กันดูนะครับยังไงผมก็ขอฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ฝาก ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีนะครับผม